ในวันหนึ่งของชีวิต เราก็ไม่สามารถเอาอะไรไปได้ บางครั้งการจะเลือกเป็นคนที่มีเงินมากคนหนึ่ง กับคนที่มีความทรงจำที่สวยงามอยู่มากมายคนหนึ่ง อาจจะเป็นตัวเลือกที่ยากตอนที่เรายังมีชีวิต แต่คงจะเป็นตัวเลือกที่ง่ายในวันสุดท้ายของชีวิต